สวัสดีค่ะ จะเห็นว่าดิฉันหอบอะไรไปไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย เราจะกลับต่างจังหวัดกันนะคะ ปีใหม่ใครไปไหนบ้าง เราก็กลับด้วยรถไฟนะคะ เพราะว่ามีบัดเจ็ตจำกัด ดูสิหอบของอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย ที่สำคัญต้องมีโน้ตบุ๊กกลับไปทำงานนะจ๊ะ เราไม่ได้ลานะจ๊ะ เราแค่ work from home ต่างจังหวัดเท่านั้น <laughs> ทุกคนที่ work from home ก็ทำได้เนาะ ประมาณนี้แหละ ว้าว ใกล้ถึงเวลาแล้ว ตอนนี้สถานีเด่นชัย
ขอย้ำอีกรอบนะครับ
จะบอกว่าหนาวมากเลยแค่นั่งอยู่ในรถ
ขอความร่วมมือผู้โดยสารที่เพิ่งเดินทางในขบวนรถเร็วที่ หนึ่งศูนย์เจ็ดปลายทางเด่นชัย
เอ่อสถานีรถไฟก็ยังหนาวเลยนะคะ
ยืนรอนอกเขตเส้นสีเหลืองก่อนนะครับ
อีกนะสิบห้านาทีก็จะถึงคิวแล้วนะจ๊ะ
ยืนรอนอกเขตเส้นสีเหลืองสองฝั่งซ้ายและขวาก่อนนะครับขอบพระคุณในความร่วม
เตรียมตัวขึ้นรถนะจ๊ะ อุ๊ย เห็นแถบ นึกว่าจะขึ้นเครื่อง ไม่ใช่เลย ขึ้นรถไฟ ป้าจุ๋งจิ๋งนี่ทำเวอร์ ทำไมไม่เอาออก ป้ายเนี่ย ฮะ <laughs> ถึงเวลาเราแล้ว ใกล้ถึงแล้ว
ครับสี่ช่องทาง
โดนเรียกแล้วนะคะ
ผู้โดยสารถือตั๋วหนึ่งท่านถือตั๋วเพียงหนึ่งใบเท่านั้นนะครับหนึ่งท่านถือตั๋วเพียงหนึ่งใบสแกนผ่านระบบคัดกรองผู้โดยสารนะครับ
มาแล้วจ้า ดูสิคะ คนปีใหม่เป็นยังไงบ้างก็เยอะนะ
รอประตูเปิดสักครู่นะครับ
เอ๊ะ
เข้าได้ทั้งสี่ช่องทางเลยนะครับขบวนรถด่วนพิเศษที่สอง สามนะครับ
ค่ะ
รถเข็นทางสถานีไปช่องนี้เลยครับอันนี้เฉพาะรถเข็นทางสถานีนะครับ
ว้าวชัดมาก
สารของท่านนะครับดูตามข้อมูลบนจอได้เลย
เวลาเดินทางนะคะนี่ค่ะเขาก็จะเรียก ควรจะมาก่อนล่วงหน้าสัก สามสิบ นาที พอเรียกเสร็จก็
รถเข็นครับรถเข็นเข้าช่องทางของทางสถานีเลี้ยวมาด้านขวาเลยครับเลี้ยวมาด้านขวาเลย
อีกสิบห้านาทีก่อนจะก่อนจะไป เขาก็ให้ต่อแถวนะคะแล้วทุกคนมีตั๋วเนาะ
เลี้ยวขวามาเลยครับเลี้ยวขวามาเลยครับ
แล้วก็เอาตั๋วนี้ไปสแกนทางขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะต่อแถวกันมาประมาณเนี้ย สามสี่ แถวนะคะ แล้วก็เอาบาร์โค้ดไปสแกนนะคะ นี่ค่ะวิธีขึ้นนะคะ เราก็ดูว่าเราอยู่ที่เกต บี ชานชาลาที่สองค่ะ แล้วก็ไปตามที่เขาบอก นี่ค่ะ อยู่ประตูเกต บี ชานชาลาที่สองนะคะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ก็ง่ายๆเนาะ สแกนสบายๆ ง่ายๆนะคะ ไม่มีอะไรซับซ้อนจ้า ตามนี้ ถ้าจะยกเลิกก็ตามนี้จ้ะ ค่าธรรมเนียม นี่ค่ะ
บันไดเลื่อนได้นะครับสองฝั่งเลยของน้อย
เลี้ยวซ้ายขึ้นได้เลยครับเลี้ยวซ้าย
ถอยหลังมาครับถอยหลังมาถอยหลังมาครับ ถอยมาอีก
แล้วเราก็ลงลิฟต์นะคะ เพราะว่าของเราเยอะ เพื่อที่จะขึ้นไปที่ บี จ้ะ ต่อคิว เขาบอกว่าของมาเยอะก็ให้ขึ้นบันได ดูของเราไม่เยอะเนาะ ขึ้นบันไดเลื่อนกันแล้วกัน ลิฟต์น่าจะนาน เยอะมากเลยของ <laughs> ลุ้น ชึบ นี่ ชันชิลาบี บีจะบี ถึงแล้วเราอยู่คันที่สิบเอ็ดนะคะ ตอนนี้คันที่สองนะคะ เราอยู่คันที่สิบเอ็ด ไม่รู้อยู่ไหนคันสิบเอ็ด หก แปด อู้ยรถเยอะมากเลย เนี่ยค่ะ พอมาถึงเสร็จเราก็ไล่ดูว่าตั๋วเราอยู่คันที่เท่าไหร่นะคะ อันนี้คันที่หกนะคะ ของเราสิบเอ็ดก็ไกลหน่อยนะคะ ก็จะมีป้ายบอกนี่ค่ะ กรุงเทพอุบลนะคะ ประมาณนี้ขึ้นให้ถูกคันนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะเรามีเจ้าหน้าที่ แต่ละ แต่ละคันประจำเขาจะตรวจก่อนว่าเราขึ้นถูกไหม ประมาณนี้ เราไปที่คันที่สิบเอ็ดเลยจ้ะ เจอแล้วนะคะ คันที่สิบเอ็ด คนดูแลเราเป็นผู้หญิงจ้า ข้างหน้าจ้า ขอบคุณนะคะ ที่นั่งเราอยู่ที่นั่ง ที่นั่งที่สิบสองนะคะ สิบสองนะคะ คันที่สิบเอ็ด ที่นั่งที่สิบสองนะคะ ถึงแล้วจ้า เตียงล่าง เย่ ที่นั่งเนี่ยเราก็ดูของเรา คันที่สิบสองเตียงล่างนะคะ เตียงล่างสิบสองคันที่สิบเอ็ด ที่นั่งที่สิบสอง นี่ค่ะ รีวิวที่นั่งชั้นล่างก็ประมาณนี้นะคะ ชั้นบนเขาก็ปูไว้ให้แล้ว แต่ว่าเนี่ยค่ะ เราก็นั่งไปก่อนนะคะ สักพักเดี๋ยวเขาจะปูให้นะคะ ใครที่ยังไม่เคยขึ้นรถไฟ ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ เข้ามาปุ๊บเขาก็จะมีน้ำให้นะคะ คนละอัน นี่ค่ะ น้ำให้เตียงบนอันนึง เตียงล่างอันนึงเนาะ นี่ค่ะ มีปลั๊กไฟให้ด้วยนะ นี่ค่ะ บรรยากาศ เลิศเลอ perfect <laughs> ของเราอยู่เตียงล่างนะคะ ประมาณนี้จ้า ที่นั่งที่สิบสองเตียงล่าง มันจะระบุเลยว่า ที่นั่งที่สิบสองเตียงล่างจ้า ประมาณนี้จ้า บรรยากาศดีเลิศประเสริฐศรี ด้านนอกนะคะ คือเราก็นั่งรอเนาะ เพราะว่า ยังไม่ถึงเวลาออกนะ คนที่ขึ้นมาเมื่อกี้อะค่ะ ตั้งแต่ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีก็ขึ้นมาขึ้นมา พอ ยี่สิบเอ็ด เขาก็จะ ปิด นะคะ แล้วก็เข้าไม่ทันก็ตกขบวนนะคะ ตรงเวลานะคะ ควรจะมาก่อนล่วงหน้าครึ่งชั่วโมงจ้ะ เพื่อจะได้ทันจ้ะ ประมาณนี้ มีที่เปิดด้วย มีที่ข้าวกินก็กินได้ เอากดไม่เป็นแล้วทีนี้ <laughs> กดตรงไหนล่ะ <laughs> ทำไม่เป็น เอาวางโทรศัพท์กันละกัน แปลงร่างแล้วนะคะ แปลงร่างแล้วนะคะ หนาวค่ะ ออกตรงเวลาเป๊ะ นะคะ อย่ามาเลทเด็ดขาดนะจ๊ะ มาก่อนล่วงหน้า ยี่สิบ นาทีปลอดภัยที่สุดนะจ๊ะ นี่ค่ะ ไปแล้ว แล้วรอดูตอนที่เขา ปูเตียงนะคะ แล้วจะรีวิวให้ดูว่า ข้างในได้อะไรบ้างในราคา เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเตียงล่างนะคะ ที่นอน เตียงนอน นอนปรับอากาศชั้นสอง นะคะ ประมาณนี้ ก็จะเอา เอ่อ เรียกว่าอะไรนะ เอากระโปรงกระเป๋าเนี่ยค่ะ ยัดไว้ข้างล่างแบบนี้นะคะ นะคะ เวลาเขาปูเตียงกระเป๋าเราก็จะอยู่ข้างล่างนะคะ นี่แบบนี้นะคะ ก็จะสบายอะค่ะ เตียงล่างก็ดีแบบนี้ละค่ะ อุปกรณ์ตรงเตียงบนนะคะ ก็จะมาอยู่ที่เตียงล่างตอนที่เขาปูนะคะ รอดูนะคะ ค่ะ อันนี้เอาลงยังไงคะ กด อ๋อ กดดันขึ้นเหรอคะ
ดันลง ข้างบนข้างล่างดันขึ้นข้างบนดันลง
อ๋อ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ปูเตียง ตึ้ง ตึ้ง มาจากข้างบนลงมา ปู เตียงนอนของเรา แล้วก็ปูผ้าปูที่นอน น้องปูแบบ professional นะคะ นี่ค่ะ เทคนิคการปูที่นอนนะคะ นี่ค่ะ รีดรีดรีด ยัดยัดลงไปนะคะ ตึงเป๊ะเลยนะคะ แล้วก็มีผ้าห่ม แล้วก็มีหมอนจ้า เรียบร้อยค่ะ ใช้เวลา ไม่ถึงหนึ่งนาที มาค่ะ มารีวิวกันนะคะ ว่าข้างในมีอะไร ข้างในก็มีม่านนะคะ ถ้าเราอยากปิดไม่มีแสงก็ปิดไว้นะคะ มีสองข้างนะคะ ตอนนี้เราดูวิวอยู่เราก็เปิด และตรงหัวนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีไฟ นี่ เห็นไหมคะ มีไฟ เราก็เปิดไฟได้นะคะ มีที่แขวนนะคะ สมมติว่าเรามีกระเป๋าตรงกระเป๋าตังค์แล้วก็แขวนไว้ตรงนี้นะคะ ใครจะหยิบไม่ได้นะคะ ข้างบนก็หยิบไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ ด้านโน้นก็มีที่แขวนนะคะ ตรงนี้ก็มีที่วางน้ำนะคะ ข้างล่างก็จะมีที่ ที่วางน้ำนะคะ โต๊ะนี้เขาจะพับลงนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ที่ให้ผ้าห่ม ใหม่ๆใส่ถุงนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะเรามีไฟตลอดตอนกลางคืน แล้วก็มีที่ชาร์จด้วยนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่ารถไฟเขามีที่ชาร์จให้ ไม่ต้องห่วงเลย แต่ว่าต้องเป็นไทป์ ไทป์นี้นะคะ มีสามหัว ก็ได้ หรือว่าสองหัวแบบนี้ก็ได้นะคะ ได้เลย นี่ค่ะ รีวิวรถไฟ นะคะ ไปอุบลนะคะ เราก็นั่งดูวิว แต่ว่ามองไม่เห็นนะคะ เพราะว่ามันมืดข้างนอกค่ะ ประมาณนี้ เรียบร้อย ต่อไปเขาก็จะรับคนไปเรื่อยๆสถานี ตอนนี้เราขึ้นกรุงเทพอภิวัฒน์เนาะ เขาก็จะรับคนดอนเมืองรังสิตนะคะ แล้วก็อยุธยานะคะ แล้วไปเจอกันอีกทีหนึ่ง ตอนที่เราจะนอนนะจ๊ะ เดี๋ยวบางทีจะปิดม่านหมด ด้านด้านนี้นะคะ ที่มีอยู่ก็ปิดได้นะคะ ปิดได้เป็น private นี่ค่ะ เป็นส่วนตัวก็ได้นะคะ ปลอดภัยจ้า ประมาณนี้ อ่าแล้วค่ะ คนตรวจนะคะ เมื่อกี้ที่บอกว่าตั๋วนี้ต้องเก็บไว้นะคะ เขาจะมาตรวจนี่ค่ะ จะมีผู้บ่าวใส่ชุดแบบนี้นะคะ มาตรวจนะคะ เขาก็จะมีแผ่นแผ่นหนึ่งมาตรวจ เราก็ยื่นตั๋วเราให้เขานะคะ ประมาณนี้ อย่าลืมนะจ๊ะ อย่าลืม อย่าทำหายนะจ๊ะ
ทำไมไม่เหมาตู้เลยล่ะ
ประมาณนั้นจ้า เราเรียกว่าคนตรวจตั๋วนะจ๊ะ นี่ค่ะ แล้วเขาก็จะกาแบบนี้นะคะ ตรวจแล้วนะคะ อันนี้ต้องเก็บไว้นะคะ เก็บไว้นะคะ ดีที่สุดเก็บไว้จนถึงลงค่ะ <laughs> เพื่อความปลอดภัยนะคะ ประมาณนั้น ดีไหม มาอุบลได้นะ สบายสบาย สไตล์ สไตล์อะไร สไตล์ นี่เราถึงหลักสี่แล้ว ถึงหลักสี่แล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นดอนเมือง ประมาณนี้จ้า เจอกันอีกทีตอนนอนนะจ๊ะ นอนแล้วนะคะ เวลานอนนะคะ เรามีแว่นแล้วก็เอาแว่นใส่ตรงนี้นะจ๊ะ <laughs> นี่ค่ะ เตรียมตัวนอนแล้วนะคะ เพราะว่า จะสี่ทุ่มแล้ว นอนดีกว่าค่ะ เพราะว่าต้องตื่นตีห้านะคะ Good night ค่ะทุกคน เจอกันที่อุบลจ้า มาดูห้องน้ำรถไฟนะคะ เป็นชักโครกนะคะ มีที่ฉีดก้นนะคะ มีกระจกนะคะ ฉุกเฉินกดได้นะคะ อันนี้ก็ป้าจุงจิงค่ะ เข้าห้องน้ำ มีที่ล้างนะคะ มีทิชชู่ให้นะคะ มีที่เช็ดก้นนะคะ แล้วก็ที่ทิ้งขยะนะคะ นี่ค่ะ ดูอินเตอร์มากค่ะ แล้วก็มีที่จับด้วยนะคะ เวลาลุกขึ้น ดูดีเนาะ สะอาดสะอ้านมากค่ะ ห้องน้ำ สายอีสานนะจ๊ะ ที่สำคัญมีที่เช็ดก้นจ้า ประมาณนี้นะจ๊ะ ข้างนอกก็มีที่ล้างมือนะคะ นี่ค่ะ มีที่น้ำยาล้างมือ มีทิชชู่ มีอ่างสองอ่างนะคะ ดูสิคะเลิศ และที่สำคัญมีห้องน้ำสองข้าง แล้วถ้าเป็นผู้ชายยืนฉี่ก็จะเป็นห้องผู้ชายฉี่นะคะ เลิศไหมคะ รถไฟหนึ่งโบกี้ก็จะมีห้องน้ำทั้งหมดสองห้องน้ำนะคะ ที่เป็นแบบนั่ง แล้วก็ยืนฉี่ผู้ชาย แล้วก็มีอ่างสองค่ะ ประมาณนี้จะเลิศเนาะ ไปค่ะนอนกันหมดแล้วนะคะ ใกล้ถึงแล้วนะคะ พอใกล้จะถึงเขาก็จะเก็บที่นอนนะคะ เราก็จะต้องตื่นก่อนนะคะ แต่ถ้าใครไม่มาสถานีปลายทาง ก็นอนเขาก็ยังไม่เก็บนะคะ เขาจะเก็บตอนถึงศรีสะเกษนะคะ โอ้ยเสียงไม่มี ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าขอบคุณที่ทุกคนที่ติดตามช่องป้าจุงจิง เป็นกำลังใจให้นะคะ เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ Happy New Year